อีกหนึ่งนวัตกรรมของจีนเขารณรงค์ให้ผู้คนลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนด้วยการสะสมแต้มและเอามาแลกเป็นรางวัลได้ครับ คือแต้มที่คุณจะได้จากการลดการปล่อยคาร์บอน อย่างเช่น ขึ้นรถโดยสารจะได้ ห้า คะแนน ชาร์จรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าจะได้ ห้า คะแนน ผู้ใช้บริการสามารถจะบันทึกกิจกรรมการลดคาร์บอนผ่านบัญชีส่วนตัวของตัวเอง แล้วไปโยงกับแอปพลิเคชันของธนาคาร ทางบริษัทจวนจวนกรุ๊ปเนี่ยเขามีแพลตฟอร์ม credit card ที่กระตุ้นให้ลูกค้ามีพฤติกรรมการบริโภคที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมได้รับผลตอบรับในทางที่ดีนะครับ สหประชาชาติระบุว่าการบริโภคในครัวเรือน มีส่วนการปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากถึงเกือบ สองใน สาม ของทั้งหมดทั่วโลก มันสะท้อนถึงความสำคัญของการลดคาร์บอนในการบริโภค ธนาคาร CITIC แบงก์เขาเปิดบัญชีคาร์บอนเดือนเมษายนปี หกห้า อาศัยแพลตฟอร์ม mobile banking และแอปพลิเคชันบัตรเครดิตทำให้ลูกค้าสามารถบันทึกกิจกรรมการลดคาร์บอนในชีวิตประจำวัน มีวิธีวัดผลติดตามการลดคาร์บอนของแต่ละคนรวมทั้งเปิดบัญชีคำนวณสะสมคะแนนตอบคำถามเอาไปแลกรางวัลได้ สอง ปีที่เริ่มดำเนินการบัญชีคาร์บอนมีการเพิ่มกิจกรรมที่สามารถสะสมแต้มได้อีกนะครับ เช่น ซื้อบัตรภาพยนตร์ทางออนไลน์ ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า ขณะนี้มีลูกค้าเปิดบัญชีคาร์บอนแล้วมากกว่า สิบห้า ล้านบัญชี สะสมการลดคาร์บอนรวมกันเกินกว่า เก้าหมื่น ตัน และในปี หกหก มีผู้ใช้บริการนำแต้มพลังงานไปแลกรับรางวัลมากกว่า สิบเอ็ด ล้านครั้งเออ
โอ้ดีจริง
น่าสนใจนะ จะได้ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนของแต่ละคน
ใช่